สวัสดียามเช้าครับผม โอเค วันนี้บรรยากาศดีมาก ฟ้าครึ้มๆ ฝนเพิ่งตกไป ก็วันนี้ไม่มีคลิปอะไรจะทำ โอเค วันนี้จะมาบอกวิธีการดูแล้วกันว่าเป็ดอิ่มหรือไม่อิ่มนะครับ โอเค วันนี้มาร์คเลี้ยงเลี้ยงไปละ ก็ลักษณะดูง่ายๆว่าเป็ดอิ่มหรือไม่อิ่ม ดูจากอิริยาบถของเขาครับ อ่า ถ้าเป็ดอิ่ม เขากินเสร็จเขาจะเงียบ เงียบแล้วเขาก็จะนอน จะนอนจะไซ้ขนจะทำกิจกรรมอะไรของเขาแล้วแต่จะนอนจะกินน้ำจะอะไรก็ช่าง อันนี้ อันนี้คือมาร์คเลี้ยงไปละ เลี้ยงไปแล้วก็สังเกตง่ายๆว่าอิ่มหรือไม่อิ่ม เขาก็จะนอนนี่ อันนี้เป็นมื้อเช้านะฮะ มื้อเช้าเลย อุ้ยกล้องไม่โฟกัส โอเค งั้นลดมาเหมือนเดิม ลด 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 โอเค <coughs> แต่ถ้าเป็ดเขาไม่อิ่ม เขาก็จะนอนเหมือนกัน เพราะว่าในเมื่ออาหารหมดแล้ว สัญชาตญาณของเขาก็เหมือนกับ เหมือนกับประมาณว่าอาหารหมดแล้ว เขาคงให้เราแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะ <coughs> ขออภัยนะฮะ ถ้าเกิดเขาไม่อิ่ม เขาก็จะเดินเป็นฝูงๆ เขาจะรวมตัวกันเลย แล้วเวลาเราเดินไปตรงไหนปุ๊บ เขาก็จะเดินมาหาเรา เขาจะนอนก่อนขั้นแรกอ่ะ เขากินเสร็จปุ๊บ เขาก็จะนอน นอนแบบนี้เลย มาเคยมาแอบแอบมองนะ เขาก็จะนอนเลย นอนปกติ แต่เมื่อไรที่เขาเห็นคนเลี้ยง เมื่อไรที่เขาเห็นคนเลี้ยงหรือเห็นคน เขาจะรวมตัวกันลุก แล้วก็เดินมากันเลย เดินมาแบบตามเลย แล้วก็ร้อง ส่วนถ้าเกิดเราไม่เดินมาล่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาอิ่มหรือไม่อิ่ม ก็เราจะไปดูตอนกลางวันกับกลางคืนครับ กลางวันเขาก็จะร้อง ร้องเลยคือร้องส่งเสียงเลย ร้องเหมือนตอนหิวธรรมดานี่แหละครับ เหมือนตอนเวลาที่เราให้อาหารปกติเลย แต่เขาจะไปร้องกลางวัน ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายโมงเนี่ย เคยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ร้อง ร้องให้ได้ยินเหมือนกัน ก็แสดงว่าไอ้ที่เราเคยให้อาหารไปสิบ เป็นสิบกิโลเนี่ย เขาไม่อิ่มนะครับ <coughs> การอิ่มในณที่นี้ไม่ใช่อิ่มเพราะอาหารเยอะนะครับ เขาต้องอิ่มเพราะเขามีโปรตีนที่อยู่ท้อง เหมือนเราครับ อ่า นึกง่ายๆเหมือนเรา เรากินซูชิ สองชิ้น กับกินกล้วยสองลูก อันไหนอิ่มกว่ากัน อ่า เราต้องดูแบบนี้ โอเค นี่น่าจะเปรียบเทียบได้เห็นอย่างได้ชัดนะครับ กับ อะไรอีกอะ เรากินสตรอเบอรี่ห้าลูก กับกินมะม่วงห้าลูกเนี่ย เราเราจะมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ เหมือนกัน ถ้าเราจะให้อิ่ม ถ้าเราจะกินสตรอเบอรี่ให้อิ่ม เราก็ต้องกินสตรอเบอรี่เยอะเป็นสิบลูกถูกไหมครับ เหมือนกันครับ ก็มันต้องมีอะไรที่เพียงพอเนาะ อย่างนี้ อย่างเมื่อก่อนนี้มาร์คให้หยวกกล้วย ลำ ร้องอะไรกัน อ๋อ ไซส์คน อย่างเมื่อก่อนนี้มาร์คจะให้หยวกกล้วย ให้ลำ ปลายข้าว แล้วก็หัวอาหารผสมกัน อ่า ลำ ปลายข้าว อาหารนี่คือหนึ่งส่วน แล้วก็หยวกกล้วยสามส่วน ให้เขาก็ประมาณสิบกิโลได้ ไม่อิ่ม ไม่อิ่มนะครับ แต่ในทางกลับกันมาร์คมาเลี้ยงในอาหาร อาหารที่มีแค่หัวอาหาร มีแค่หัวอาหารกับข้าวเปลือก หัวอาหารสามกิโลกับข้าวเปลือกสามกิโล รวมกันแล้วแค่หกกิโล เห็นไหมครับเขาอิ่มปกติเลย ลดตัวอาหารไปตั้ง สี่ห้า กิโลได้ ก็โอเค อันนี้ อันนี้พอจะเข้าใจนะว่าเป็ดอิ่มหรือไม่อิ่ม ดูยังไง ทำไมเรารำคาญเสียงไก่ เสียงไก่ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวย้ายมา เดี๋ยวเสียงมันเข้ามือถือ ก็เนี่ย ถ้าเกิดมาร์คมาเดินแบบเนี้ย ยังไงเขาก็ต้องแห่กันมาเลย แห่กันมาเลยล่ะ อันนี้ แล้วก็สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ย ถ้าเกิดเขาหิว เขาจะเดินมาพันตัวเราเลย แต่ถ้าเกิดเขาอิ่ม เขาจะเดินหนีเรา อ่า เดี๋ยวมาร์ค มาร์คทำให้ดูว่าเขาเขาหนียังไง อันนี้คือในกรณีที่มาร์คเลี้ยงไปแล้วนะ <coughs> เนี่ย ถ้าเกิดเขาหิวเนี่ย มาร์คเดินมาแค่เนี้ย เขาก็จะมาออตรงเนี้ยกันเต็มเลย โอเคเนี่ย เห็นไหม เริ่มเดินหนีละ เขาอิ่มปุ๊บ เขาก็จะหนีเรา แต่ถ้าเกิดเขาหิว เขาจะเดินมาหาเราเลย เขาจะเดินมาพันตัวเราเลย เขาก็จะหนีไปละ แล้วในเวลากลางคืนถ้าเกิดเราเลี้ยง ในกรณีเราเลี้ยงตอนเย็น แล้วกลางคืนเขาหิวบางทีตีสองตีสามเขาก็ร้องนะครับ แล้วอัตราไข่คือ ไม่ต้องพูดถึงครับ อัตราไข่คือไอไอตัวที่เราเลี้ยงไปปุ๊บ ไอตัวที่กินก่อนเพื่อนและกินกอบโกยได้เยอะกว่าเพื่อนอันนั้นน่าจะไข่ อันไหนที่มันกินไม่ทันเพื่อนอ่ะอันนั้นจะไม่ไข่ หรือไข่ก็ไข่มีปัญหาแบบไข่สีดำบ้างไข่ลูกเล็กมั่งไข่นิ่มมั่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับว่าวิธีการ ดูเป็ดอิ่มหรือไม่อิ่ม ดูยังไง ก็ พูดมาตั้งหกนาทีกว่าละก็เดี๋ยวสรุปง่ายๆ ถ้าเป็ดเขาอิ่ม เขาจะนอน เขาจะนอนแบบมีความสุขเลยนอนหรือไซขนหรือตีปีกอะไรของเขาเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขาไม่อิ่ม เขาจะส่งเสียงร้อง ครับประมาณนี้ แล้วก็เมื่อไรที่เขาเห็นเราเขาจะเดินมาหาเราเลยแต่ถ้าเกิดที่เขาอิ่ม เวลาที่เขาอิ่มเขาจะเดินหนีเรา ครับก็ ประมาณนี้ วิธีการสังเกตง่ายๆว่าเขาหิวหรืออิ่ม ครับผมก็คลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อะไรก็ได้กดกดไปเถอะมีอะไรให้กดก็กดไปเถอะ ก็ จะมีข้อมูลข่าวสาร เล็กๆน้อยๆหรือทริค เล็กๆน้อยๆหรือความรู้อะไรที่ มาร์คพอมี ก็จะมาแบ่งปันกันเรื่อยๆอันนี้น้ำเละแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย ตรงนี้คือบ้านหลังเก่านะนี่เป็นปูน เป็นปูนนะครับเนี่ยเป็นปูน แล้วก็เป็นห้องน้ำบ้านหลังเก่าอย่าตกใจว่าเลี้ยงเป็ดในห้องน้ำ ก็ ใครอยากรู้อะไรก็ลองถามถามดูมาครับก็ เดี๋ยวจะบอก นี่เป็น ไก่ดำ เค ยู ภูพาน อันนี้เป็นไอตัวขันดังๆเมื่อกี้เป็นซิลกี้ผสมบาม่า ก็เพิ่งได้ลูกเป็น เอฟ สาม เลือดเกือบร้อยละ พยายามพัฒนาอยู่ก็ขนฟูตั้งแต่เด็กแล้วครับ อันนี้เป็นไก่ต๊อก ไก่ต๊อกมีสี่ตัว แล้วก็ฝากไก่ดำไก่ดำมองโกเลียตัวนึง เอ๊ะเขาเรียกอะไรไก่ดำมองโกเออหรือว่าเขาเรียกมองโกเลียเลยก็ไม่รู้แต่เขาเรียกกันไก่ดำมองโกมองโก แล้วก็ตรงนี้เพิ่งได้ลูกเป็ดมาใหม่ เพิ่งซื้อมาเป็นเป็ดเทศ ลูกเป็ดเทศสิบตัว เพิ่งล้อมให้เขา แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นซิลกี้ครับ แยกเอาไว้ว่ามันตีกัน อันนี้เป็นเป็ดตัวผู้ ฝั่งนู้นเป็นไก่บ้าน แล้วก็อันนี้เป็นไก่ไข่ เดี๋ยวว่าหนีเราหนีเราหนีเรา โอเคเราจะไม่กวนเขาอ้าว เฮ้ย อดิศักดิ์ ตัวนี้ชื่อชื่ออดิศักดิ์ เชื่องตัวเนี้ย ตัวนี้ชื่ออดิศักดิ์ตัวนั้นชื่อสมพงษ์ ดูตั้งชื่อให้ห่าน โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยกัน บ๊ายบายครับผม